เสียงลมยามเช้าพัดผ่านแนวต้นมะพร้าวที่เรียงรายริมรั้วไม้เก่า แดดอ่อนๆ ลูบไล้เรือนผมของหญิงสาวร่างบางที่กำลังยืนอยู่หน้าบ้านไม้สองชั้นสีขาวอมเทา ริมทางลูกรังสายเล็กของหมู่บ้านหนองสะพัง หายไปตั้งหลายปี กลับมาสักทีนะเราน่ะฝ้าย เสียงอบอุ่นของพี่สาวดังมาจากในบ้าน ก่อนที่เจ้าตัวจะเดินออกมาพร้อมกับขันน้ำใบเล็ก ฝ้ายถอนหายใจเบาๆ มองรอบๆบ้านที่เธอจากไปตั้งแต่สมัยยังเรียนมหาลัยอยู่ ตอนนี้เธอกลับมาในฐานะน้าสาวของหลานๆสองคน และในฐานะผู้หญิงที่คู่ชีวิตพังไม่เป็นท่า บ้านยังคงเหมือนเดิมนะพี่แป๋ว แต่ฝ้ายไม่เหมือนเดิมแล้วนะ หญิงสาวพูดกับตัวเองในใจ ก่อนจะเดินเข้าบ้านไปพร้อมกับความรู้สึกตึงๆในอก เช้าวันต่อมา ฝ้ายตื่นตั้งแต่เช้า หยิบผ้าขาวม้ามาเช็ดโต๊ะไม้ที่หน้าร้านชำเล็กๆ ที่พี่สาวเปิดอยู่ที่หน้าบ้าน บ้านไม้หลังนี้ติดอยู่กับบ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งมีเพียงรั้วไม้เตี้ยๆกั้นกลางเอาไว้เท่านั้น ฝ้ายมองลอดรั้วไปก็เห็นชายหนุ่มร่างสูงในเสื้อยืดเปื้อนดินกำลังก้มหน้าตัดหญ้าอยู่ที่หน้าบ้าน เขาหันมาเงยหน้าอย่างบังเอิญ แล้วก็ยิ้มบางๆให้กับเธอ ยิ้มที่ทั้งซื่อแล้วก็จริงใจ จนเธอต้องชะงักไปนิดหนึ่งโดยที่ไม่รู้ตัว สวัสดีครับ น้ำเสียงทุ้มสุภาพ พร้อมกับพยักหน้าทักเบาๆ จากอีกฝั่งรั้วหนึ่ง สวัสดีจ้ะ ฝ้ายยิ้มแบบเก้อๆ เพิ่งกลับมาเหรอครับเนี่ย เห็นหน้าครั้งแรกเลย เพิ่งมาถึงเมื่อวานเนี้ยจ้ะ พีทนะครับ อยู่บ้านนี้กับพ่อสองคน ทำฟาร์มอินทรีย์กันอยู่ข้างหลังนี่แหละครับ เขายกนิ้วชี้ไปทางหลังบ้านอย่างสุภาพ แล้วเดินเข้าบ้านไปโดยไม่พูดอะไรมากกว่านั้น ฝ้ายยังคงยืนนิ่งอยู่นิดหนึ่งก่อนจะหันกลับมาทำงานต่อ หัวใจของเธอไม่ได้เต้นแรง แต่มันก็อุ่นๆอย่างแปลกประหลาด เหมือนรั้วไม้เก่าที่ข้างบ้านเพิ่งถูกซ่อมด้วยสายตาของใครบางคน รุ่งเช้าของวันใหม่กลิ่นกาแฟหอมจางๆลอยออกมาจากครัวหลังบ้านไม้ ฝ้ายยืนกดกาแฟจากเครื่องเล็กๆที่เธอพกมาจากกรุงเทพจิบไปพลางๆขณะมองออกไปยังสนามหน้าบ้าน บ้านข้างๆยังคงมีเสียงเครื่องตัดหญ้าดังแว่วมา เสียงที่เธอเริ่มคุ้นหู คุ้นเหมือนสายตาคู่นั้นเมื่อวานที่มองมาแบบสุภาพ ไม่รีบร้อน พี่ฝ้ายพี่ฝ้าย ลองกินกล้วยบวชชีของแม่ดูไหม เสียงน้ำหวานหลานสาววัย10 ขวบวิ่งมาตะโกนเรียก พร้อมกับถือถ้วยเล็กๆมาให้ ขอบใจจ้า ฝ้ายรับมาด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะเหลือบตามองไปยังบ้านข้างๆ ชายหนุ่มในเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำตาลกำลังรดน้ำต้นไม้ที่หน้าเรือนอยู่ นิ่งๆ เรียบๆ แบบคนที่อยู่กับธรรมชาติมานาน ฝ้ายลังเลอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตักกล้วยบวชชีใส่ถ้วยใบเล็กอีกใบหนึ่ง แล้วชงกาแฟดำอีกแก้ว หยิบทั้งหมดใส่ถาดเล็กๆ เดินไปที่ริมรั้วอย่างไม่รู้ตัว อรุณสวัสดิ์นะคะคุณพีท เสียงเธอนุ่มนวลขึ้นแบบไม่ทันตั้งใจ ชายหนุ่มหันมามอง ยิ้มบางๆเช่นเคย อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ฝ้ายทำกาแฟเผื่อไว้แก้วหนึ่ง กับกล้วยบวชชีของแม่พี่แป๋ว ลองชิมดูนะคะ เธอยื่นถาดผ่านช่องรั้ว พีทรับไว้ด้วยสีหน้าแปลกใจเล็กน้อย แต่แววตากลับอบอุ่นขึ้น ขอบคุณมากนะครับ ผมชอบกินกล้วยบวชชี แต่กาแฟนี่ไม่แน่ใจจะขมไหมล่ะครับ ฝ้ายหัวเราะเบาๆ ขมนิดๆ แต่หวานตอนท้ายค่ะ เหมือนชีวิตของผู้ใหญ่ พีทหัวเราะในลำคอ ไม่พูดอะไรมาก แต่ดวงตาของเขากลับมองเธออยู่นานนิดหนึ่ง งั้นไว้ผมเอามะละกอสุกหลังบ้านมาฝากบ้างนะครับ ต้นกำลังงามเลยช่วงนี้ งั้นก็ถือว่าแลกกันนะ เธอยิ้มให้แล้วเดินกลับเข้าบ้านไป ใจก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึก เหมือนมีอะไรบางอย่างอุ่นขึ้นที่กลางอก เธอไม่รู้ว่าในขณะที่เธอเดินจากไป คนข้างรั้วยังยืนมองถ้วยกาแฟในมือตัวเอง พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ ที่ค้างอยู่บนใบหน้า ถ้าอยากได้ผักสดๆ ลองไปดูที่ฟาร์มของพีทสิ บอกเขาว่าฝ้ายให้มารับเอง คำแนะนำจากพี่แป๋วเมื่อเช้าทำให้ตอนนี้ฝ้ายกำลังยืนอยู่ที่ริมแปลงผักอินทรีย์ที่ไกลจากบ้านไปไม่ถึง100 เมตร พีทใส่หมวกฟางอยู่กลางแปลง ก้มหน้าก้มตาตัดยอดผักบุ้งในกระบะปลูก ท่าทางคล่องแคล่วแล้วก็เรียบง่าย ฝ้ายยืนลังเลเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้น พีทมาเก็บผักเหรอ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น หรี่ตาเล็กน้อยเพราะว่าแดด ครับ คุณฝ้ายมาเดินเล่นเหรอครับเนี่ย เปล่าหรอกค่ะ พี่แป๋วอยากได้ผักเอาไว้ผัดตอนเย็น ก็เลยบอกให้ฝ้ายมาหาเอง เขาพยักหน้าเบาๆ แล้วก็ผายมือให้เธอเดินเข้ามา งั้นเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวผมช่วยตัดให้ ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะ ผักของเราสะอาด ไม่มีสารเคมีเลย ฝ้ายก้าวขาลงดินเบาๆ รองเท้าผ้าใบที่เธอใส่มาเปื้อนนิดหน่อย แต่แปลกแฮะ เธอไม่ได้รู้สึกรังเกียจเลย ตรงกันข้ามกลับรู้สึกเหมือนได้สูดอากาศแบบเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง ที่นี่เงียบดีนะคะ เหมือนโลกมันช้าลงเลย พีทยิ้มนิดๆ ไม่ได้ตอบอะไร แต่ยื่นผักบุ้งกำหนึ่งให้เธอ บางทีความเงียบก็ทำให้เราหายเหนื่อยได้นะครับ ฝ้ายรับผักมาใจสั่นแปลกๆ กับคำพูดเรียบๆนั้น เธอเหลือบมองชายหนุ่มตรงหน้าที่เหงื่อซึมข้างแก้ม แต่ใบหน้ายังสงบอยู่ พีทเคยมีแฟนไหม คำถามหลุดออกมาโดยไม่ทันยั้งคิด ชายหนุ่มชะงักไปนิดหนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆ แล้วก็เช็ดเหงื่อออก เคยครับ นานแล้ว แต่คงไม่ใช่คนที่เหมาะกับผม ฝ้ายพยักหน้าช้าๆ หัวใจดึงจังหวะไปเสี้ยววินาที ฉันก็เพิ่งเลิกกับคนที่ไม่เหมาะสมกับฉันเหมือนกัน ไม่มีคำพูดต่อจากใครสักคน มีแต่ลมอ่อนๆพัดผ่าน และรอยยิ้มเล็กๆระหว่างกัน รอยยิ้มที่เหมือนจะบอกว่าเราต่างเข้าใจ ในวันอาทิตย์ช่วงเช้าน้าฝ้ายตื่นตั้งแต่เช้าแต่งตัว เตรียมจะไปงานทำบุญวัดใกล้บ้านกับพี่แป๋ว ผ้าซิ่นลายโบราณที่เธอเคยคิดว่าแก่กลับดูเข้ากับเธออย่างน่าแปลก เมื่อจับคู่กับเสื้อแขนตุ๊กตาสีขาวสะอาด และแต่งหน้าบางๆ แบบฉบับสาวกรุงเทพที่กลับมาใช้ชีวิตชนบท พีทที่กำลังขับรถไถจอดอยู่ริมรั้วบ้านของเธอพอดี เขาหันมามองเงียบๆ แล้วก็ชะงัก เธอก้าวออกจากบ้านพร้อมเสียงหัวเราะคิกคักกับพี่แป๋ว ผมยาวที่ถูกรวบไว้หลวมๆ กับแสงแดดยามเช้า ตกกระทบใบหน้าที่แต่งเบาๆ จนพีทรู้สึกเหมือนคนข้างรั้ว ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอีกต่อไป เธอสวย สวยแบบที่เขาไม่กล้ามองนาน พีทยืนนิ่งอยู่ที่ริมรั้ว มือถือหมวกปีกกว้างไว้แน่น ทั้งที่ปกติเขาไม่ค่อยจะประหม่า แต่คราวนี้เขาอยากมองอีก อยากมองเธอให้ชัดกว่านี้อีกสักนิด พีท เสียงฝ้ายทัก พร้อมกับยิ้มบางๆ ที่มองเขาอย่างเป็นกันเอง แต่งหน้าแบบนี้จำได้ไหมเนี่ย พีทพยักหน้าแทนคำตอบ เพราะเสียงในคอเหมือนจะหายไปชั่วขณะ เธอสวยจนรู้สึกว่าคำชมธรรมดามันไม่เพียงพอ จะไปวัดเหรอครับ เขาถามเบาๆ ค่ะ แต่กลับมาแล้วเดี๋ยวทำขนมแจกที่บ้าน แวะมาชิมขนมนะคะ ครับ เขาตอบรับในลำคอ แต่แววตายังคงจ้องอยู่ ไม่ละสายตา ในบ่ายวันนั้นฝ้ายกลับมาพร้อมขนม ทองหยอดหอมๆ เธอกำลังจะยกเข้าไปในครัว แต่พีทก็มาปรากฏตัวพอดี ถือผลไม้ใส่ตะกร้ามาให้ ฝากไว้หน้าบ้านนะครับ ผมเห็นคุณชอบมะละกอน่ะ ขอบคุณนะคะ เธอยิ้มอ่อนๆ พลางจะวางถาดขนมไว้ แต่จังหวะนั้นเอง มือของเธอไปโดนชายกระโปรงตัวเอง ทำให้ถาดขนมเกือบหลุดจากมือ อุ๊ย พีทคว้าข้อมือของเธอไว้ทัน พร้อมกับอีกมือที่ประคองถาดไว้แน่น วินาทีที่ใกล้กันมากกว่าทุกๆครั้ง สายตาของทั้งคู่สบกันอย่างไม่มีใครหลบ ริมฝีปากของเธอเผยอเบาๆด้วยความตกใจ เขายังคงจับมือของเธอไว้แน่น แล้วพีทก็โน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นแป้งหอมจางๆ และไอแดดบนผิวของเขาอยู่ห่างกันไม่กี่เซนติเมตร สวย สวยจนผมห้ามตัวเองไม่ได้ เขากระซิบเบาๆ แล้วริมฝีปากของเขาก็แนบลงที่หน้าผากของเธอ ประทับแผ่วเบาแต่นานพอให้เธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่ความเผลอไผลแต่คือความตั้งใจ ฝ้ายยืนนิ่งใจเต้นแรงเหมือนจะหลุด ทั้งๆที่เขายังไม่ได้จูบปากเธอด้วยซ้ำไป แต่แค่จูบหน้าผากเบาๆกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวลอย หลังจากวันนั้นวันของพีทก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านบ้านไม้สีขาว เขามักจะชะเง้อมองหน้าต่างห้องครัวของเธอ เพื่อจะเห็นเธอกำลังหั่นผัก หรือยิ้มอยู่กับหม้อแกงเหมือนเช้าวันก่อน บางทีตอนเย็นเขาก็แอบเดินอ้อม เพื่อมองเธอซักผ้าที่หน้าบ้าน ทั้งที่ทางลัดอยู่ใกล้กว่านั้น เขาบอกตัวเองว่าก็แค่อยากทักทาย แต่จริงๆแล้วเขาแค่คิดถึง เย็นวันหนึ่ง พีทเดินเอากล่องพริกที่เพาะไว้ใส่กระถางเล็กๆ มาวางไว้ที่รั้วบ้านของเธอ เธอกำลังนั่งตากผ้าที่เพิ่งซักเสร็จ ใส่เสื้อยืดคอกว้างกับผ้าถุงธรรมดาธรรมดา แต่สำหรับพีทเธอสวยชะมัด ไม่ได้สวยแบบคนหน้าตาดีจัด แต่สวยแบบที่เขาอยากกลับบ้านมาเจอทุกวัน ปลูกไว้หน้าครัวก็ได้นะครับ เผื่อวันไหนขี้เกียจเดินมาขอพริกจากผมน่ะ ฝ้ายเงยหน้าขึ้น ยิ้มหวานๆแบบไม่ได้ตั้งใจ เธอไม่รู้เลยว่ายิ้มนั้นทำให้หัวใจของคนพูดแทบหยุดเต้น ขอบคุณนะ พีทดูใจดีจังเลย ฝ้ายพูดเบาๆ แล้วหันกลับไปตากผ้าต่อ ใจของเขาเต้นโครมคราม ขนาดแค่คำว่าใจดี เขาก็ยังเขินเป็นเด็ก ในคืนนั้นเอง พีทนอนไม่หลับ เขานั่งอยู่บนเตียง มองโทรศัพท์ที่ไม่มีเบอร์โทรของเธอ แต่ก็ยังเปิดแชทขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เขารู้ตัวดีว่าเริ่มเกินเลยจากความรู้สึกธรรมดา และมันก็ไม่ใช่แค่น้าสาวข้างบ้านอีกต่อไปแล้ว เธอไม่เหมือนผู้หญิงที่เขาเคยเจอ เธอไม่ได้หยอด ไม่ได้ยั่วยวนเขา แต่เขาหลงจนถอนตัวไม่ขึ้น คุณฝ้ายครับ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ พลางหลับตา แนบหลังกับผนัง จะทำยังไงดีในเมื่อหัวใจของเขาไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไปแล้ว คืนนั้นเอง แสงจันทร์ทาบทอทั่วบ้านไม้หลังเล็ก เสียงจิ้งหรีดกับกลิ่นดินหลังฝนทำให้ค่ำคืนดูเหงากว่าปกติ ฝ้ายนั่งซักผ้าอยู่ที่หน้าครัว เปิดไฟสีส้มสลัวสลัวริมรั้วบ้าน มันเงียบสงัด ไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงน้ำหยดจากชายผ้า แต่เธอไม่รู้เลยว่า ใครบางคนกำลังมองอยู่จากอีกฝั่งรั้วหนึ่ง พีทยืนพิงต้นไม้ใหญ่หลังบ้านของตัวเอง เฝ้ามองแผ่นหลังของเธอที่ขยับไปมาในแสงไฟ เธอสวมเสื้อยืดตัวหลวมกับผ้าถุงธรรมดา แต่เส้นผมที่หล่นและใบหูกับลำคอระหงนั้นทำให้เขาไม่อยากทนอีกต่อไป พีทตัดสินใจวางมะละกอสุกที่ถือมาไว้ใต้ต้นมะม่วง แล้วก็ปีนรั้ว เสียงกระโดดลงมาเบาๆดังขึ้น ฝ้ายสะดุ้งหันมาอย่างตกใจ เอาพีท ปีนรั้วมาทำไมกันเนี่ย พีทยืนหายใจแรงนิดๆเหมือนวิ่งมาไกลดวงตาของเขาแดงระเรื่อแววตาเหมือนคนที่อัดอั้นเก็บอะไรไว้ในอก ผมคิดถึงคิดถึงจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วนะครับผมรู้ว่ามันไม่ควรแต่ผมก็ห้ามตัวเองไม่ได้จริงๆฝ้ายขยับถอยหน่อยหนึ่งใจเต้นแรงแบบไม่รู้ว่ากลัวหรือว่ากำลังหวั่นไหวอยู่ พีทแต่นี่มันดึกแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้วนะครับน้าฝ้ายเสียงของเขาแผ่วลงราวกับว่าจะร้องขอน้ารู้ตัวไหมว่าตัวเองน่ารักขนาดไหนน่ารักจนผมเก็บไปฝันทุกคืนเลยฝ้ายหายใจขัดๆเหงื่อซึมตรงขมับทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อนพีทเธอเมาหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้เมาแต่ผมเมารักน้านะ เขาขยับเข้ามาใกล้แค่ก้าวเดียวเธอก็รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองสั่นระลิก มือของพีทเอื้อมมาจับเบาๆที่ต้นแขนของเธอเธออยากจะถอยแต่เขาไม่ขยับแต่คืนนี้ขอให้ผมได้อยู่ใกล้ๆกับน้า ขอแค่ได้แตะมือได้กอดแค่นั้นก็พอ และก่อนที่ฝ้ายจะทันได้เอ่ยคำห้ามริมฝีปากอุ่นๆร้อนๆของพีทก็แนบลงบนหน้าผากของเธออีกครั้งแต่คราวนี้มันไล่ลงมาอย่างช้าๆผ่านปลายจมูกลงมาที่มุมปากเธอจนฝ้ายต้องเอียงหน้าเล็กน้อยแต่ริมฝีปากของเขาก็ยังตามมาแนบสนิทอย่างนุ่มนวลช้าๆและลึกซึ้ง พีทจูบเธอจูบแบบที่เธอไม่เคยได้รับจากใครไม่ใช่แค่ปากแต่ทั้งใจของเขาก็จูบเธอด้วยหลังจากนั้นฝ้ายผลักเขาเบาๆกลับเถอะนะพีทเสียงของเธอสั่นนิดๆก่อนที่เราจะทำอะไรเกินเลยพีทมองเธอด้วยแววตาร้อนแรงแต่ก็ยอมถอยเขาพยักหน้าก้าวถอยอย่างเชื่อฟัง แต่ก่อนที่จะปีนกลับไปเขาหันมายิ้มบางๆและพูดว่า ผมจะปีนมาอีกนะครับน้าถ้าน้ายังสวยแบบนี้ทุกคืนตั้งแต่คืนนั้นฝ้ายก็ไม่เป็นตัวของตัวเองอีกเลยมือที่เคยจับผ้าถูพื้นก็สั่นเบาๆเวลาที่เธอนึกถึงสัมผัสริมฝีปากอุ่นจัดของเด็กคนนั้นเด็กที่เธอเคยเห็นวิ่งเล่นในกางเกงขาสั้นแต่เมื่อคืนกลับกลายเป็นชายหนุ่มเต็มตัวและจูบนั้นก็ทำให้เธอทั้งหวั่นทั้งวาบหวามทั้งคิดถึงอย่างบอกไม่ถูก บ้าจริงฝ้ายยกหลังมือแตะริมฝีปากตัวเองเบาๆแค่แตะก็เหมือนได้ย้อนคืนรสจูบจากเมื่อคืนนี้อีกครั้งเธอส่ายหัวเบาๆพยายามทำกับข้าวทั้งที่มือยังเย็นเฉียบแต่เสียงแค่คนตะโกนจากรั้วบ้านอีกฝั่งก็ทำให้เธอสะดุ้งอีกแล้ว นะฝ้ายต้มน้ำอยู่เหรอหอมเชียวเสียงของพีทฝ้ายพยายามทำเสียงให้เป็นปกติ ขิงกับมะนาวน่ะจะเอาไหมล่ะ ถ้าเป็นฝีมือของน้าผมเอาหมดแหละ ฝ้ายหลบสายตาที่เขามองผ่านรั้วมา แต่พีทกลับไม่ละสายตาเลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนกำลังจับจ้องว่าเธอจะเขินหรือเปล่า และใช่ เธอเขิน เขินจนใจเต้นตุบๆไม่เป็นจังหวะ คืนนั้นฝ้ายนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่น เสียงแมลงกลางคืนขับกล่อมคอเบาๆ จนบรรยากาศผ่อนคลาย แต่แล้วเสียงกึกที่ข้างหน้าต่างก็ทำให้เธอสะดุ้งเฮือก พีทปีนมาอีกแล้วเหรอเนี่ย เด็กหนุ่มยิ้มตาหยีก้าวข้ามหน้าต่างเข้ามาอย่างง่ายดายเหมือนเดินเล่น ก็ผมบอกแล้วไงจะปีนมาอีก ถ้าน้ายังไม่ห้ามใจให้ผม ฝ้ายมองแล้วก็ถอนหายใจแรงๆ มันไม่ตลกนะพีท ถ้ามีใครเห็นเข้าล่ะ งั้นน้าก็ต้องช่วยผมซ่อนตัวสิ เขากระซิบเสียงต่ำแล้วค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ ฝ้ายถอยโดยอัตโนมัติ อย่ามาใกล้เลยนะพีท ผมไม่ได้จะทำอะไรนี่ แค่นั่งเฉยๆข้างๆ ก็พอแล้ว แต่พอเขานั่งลงข้างๆเธอจริงๆ กลิ่นกายเด็กหนุ่มผสมกับกลิ่นเหงื่อบางๆ กลับทำให้ฝ้ายใจเตลิด เธอไม่กล้าหันหน้าไปสบสายตาด้วย แต่ก็ไม่กล้าขยับหนี น้าเคยมีใครจูบแล้วคิดถึงไหมล่ะ เสียงของเขาดังขึ้นช้าๆ ฝ้ายไม่ตอบ แต่มือที่จับหนังสือไว้แน่นขึ้น พีทยื่นมือมาจับข้อมือของเธอเบาๆ ผมคิดถึงจูบ จูบนั้นทุกคืนเลยนะครับน้า ฝ้ายสะบัดมือหลุด แต่เสียงแผ่วลง อย่าทำแบบนี้กับน้าอีกนะพีท มันไม่สมควร แล้วทำไมน้ายังไม่ผลักผมออกล่ะครับ พีทถามเบาๆ แล้วก็โน้มหน้าเข้ามาอีกนิด ฝ้ายกลืนน้ำลาย ร่างของเธอแข็งค้าง เมื่อเขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้มาก ใกล้จนลมหายใจของเขาร้อนวูบ อยู่ตรงแก้ม ใกล้จนเธอได้กลิ่นสบู่จากคอเสื้อของเขา ใกล้จนพีท แต่คำว่าอย่าไม่เคยหลุดออกจากปากของเธอ และริมฝีปากของเขาก็แนบลงมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่จูบ แต่มันคือความรู้สึกที่ถาโถมจากเด็กหนุ่มผู้หลงรัก และจากผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังห้ามใจตัวเองอย่างสุดแรง แต่แพ้เสียงฝนพรำเบาๆตกลงมาในค่ำคืนนั้น พร้อมกับหัวใจของทั้งสองที่ไม่มีอะไรขวางมันได้อีกแล้ว หลังจากคืนนั้นฝ้ายพยายามตีตัวออกห่าง เธอไม่เปิดหน้าต่าง ไม่เปิดรั้ว ไม่แม้แต่จะยิ้มให้เด็กหนุ่มข้างบ้านอีกเลย เธอกลัว กลัวความรู้สึก กลัวคำพูดของคนอื่น และกลัวหัวใจของตัวเองที่เต้นแรงทุกครั้ง เวลาที่เขามองมา แต่พีทกลับไม่ยอมแพ้ เขาไม่ง้อ เขาไม่ตามง้องอน แต่เธอรู้ว่า เขาเฝ้ามองเธอจากรั้วบ้านอยู่ เฝ้ามองจากหน้าต่าง แม้ว่าฝ้ายจะไม่ได้หันไปสบสายตาด้วย แต่เธอก็รู้ว่าดวงตาคู่นั้นยังอยู่เสมอ กระทั่งคืนหนึ่งฝ้ายกลับมาจากตลาดก้าวเท้าเข้าบ้านอย่างเหนื่อยล้า พอเธอเปิดประตูเข้ามากลับพบกับแสงไฟจากในห้องนั่งเล่นเปิดไว้ และเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้น ในเสื้อยืดกางเกงวอร์มที่ทำให้ดูเด็กเหลือเกิน แต่แววตากลับโตขึ้นเต็มไปด้วยความแน่วแน่ นี่ ปีนรั้วมาอีกแล้วเหรอ เธอถามเสียงนิ่งๆ แต่ในใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ไม่ใช่แค่ปีนรั้ว แต่ปีนหัวใจของน้ามานานแล้วต่างหาก ฝ้ายเม้มปาก พีทเราห่างกันเกินไปนะลูก อย่าเรียกลูกสิครับ ผมไม่ใช่เด็กของน้าแล้ว พีทพูดพร้อมกับก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาคู่นั้นสั่นไหว แต่หนักแน่นเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ผมรักน้า และผมอยากเป็นมากกว่าคนที่น้ามองว่าเป็นเด็ก ฝ้ายหลับตา น้ำตาเอ่อขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ พีทก้าวเข้ามากอดเธอไว้แน่น อย่าผลักไสผมออกไปอีกเลยนะครับ ผมเหนื่อยแล้ว นะครับฝ้าย เขาไม่ได้เรียกว่าน้า แต่เขาเรียกเธอว่าฝ้าย ชื่อของเธอในน้ำเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่เด็กชายอีกต่อไป ฝ้ายกอดเขาตอบ ร่างทั้งร่างที่สั่นเทา เพราะอารมณ์ล้นทะลัก เธอร้องไห้ออกมาแบบไม่อายอีกแล้ว เพราะเธอรู้ว่าเธอเองก็รักเขาเช่นเดียวกัน คืนนั้น ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด ไม่มีคำว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ มีเพียงสองร่างที่โอบกอดกันไว้แน่น เสียงหอบหายใจ เสียงเรียกชื่อกันแผ่วเบา และแสงจันทร์ที่ทอดผ่านม่านผ้าบางๆ ทำให้ภาพร่างสองร่างดูงดงามเหมือนฝัน พีทครับฝ้าย เราจะไปด้วยกันแบบนี้จริงๆเหรอ ใช่สิครับ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไร ผมไม่ปล่อยมือแล้ว ฝ้ายหลับตาลง พิมพ์รับจูบอ่อนโยนจากชายหนุ่ม เธอยิ้มทั้งน้ำตา และในวินาทีนั้น เธอรู้แล้วว่าหัวใจที่เคยห้ามไม่ให้รัก มันยอมแล้วจริงๆ